ปิดไฟหยัง
เยจูออมม่า อิสานเกาหลี
อันยองอันยองอันยองค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องเยจูออมาอิสานเกาหลี ค่ะมื้อนี้นะคะออมาก็จะพามากินนี่ค่ะ ปลาหมึกนะคะยำปลาหมึกนะคะ ออมาก็ไปได้อันนี้มานะคะ มะระใหญ่คักค่ะ มะระหน่วยใหญ่แห้งเนาะค่ะ เอามาเห็นมะระแล้วเอามาก็เลยว่าเอามากินกับยำปลาหมึก เดี๋ยวเอามาสิพามากิน สิกินทางใดก่อนดี ใหญ่แห้งนะคะ ไปค่ะ กินแล้วค่ะ ปลาหมึก บ่ขมแห้งแล้วค่ะ ปลาหมึกสดค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นปลาหมึกสายนะคะ ปิดไฟหยัง ไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ ปิดไฟอยู่จากกัน มะระแบบนี้เอามากินได้นะคะ แต่ถ้าเป็นมะระขี้นกอันรุ่นแบบน้อยๆนะคะ มันขมค่ะขมมากินบ่ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันบ่ค่อยขมปานใดค่ะ กินได้ค่ะ เม็ดมัน เห็นไหมคะเม็ด ตอนแรกนะคะ ตอนแรกออกมาว่าสิพาไปอัน ออกมาว่าสิไปนั่งกินอยู่หน้าบ้านนะคะ วันนี้ออกไปย่างออกไปแล้วค่ะหนาวแห้งค่ะคือสินั่งบ่ไหว บัดนี้ออกมาก็เลยว่าเอ้ยเข้ามา กินในเฮียนดีกว่า บัดนี้อันในเฮียนกับข้างนอกเขาก็เปิดโทรทัศน์เสียงดังนะคะออกมาก็เลยมากินที่ห้องเก็บของนะคะเห็นบ่คะก็สิมีของ ห้องน้อย มานั่งกินอยู่นี่แล้วค่ะ สิพาไปนั่งรับลมเย็นๆหน้าบ้านว่าซั่น มันเย็นเกินค่ะนั่งบ่ไหวค่ะหนาว กินแต่รอบนอกมันนี่บ่ค่อยขมเนาะค่ะ อันมันอ่อน มันอ่อนอยู่เนาะค่ะเห็นได้อยู่ เบิ่งสียำค่ะ ที่จริงเอามาเฮ็ดยำนะคะมันไม่ได้เฮ็ดตำปลาหมึกเลยค่ะ หมึกปลาหมึกไหมคะ ปลาหมึกมันออกสีไหมคะ หมึกมัน น้ำยำกันเลยดำเนาะค่ะ อย่าเข้าใจผิดนะคะบ่แม่นอันตำเด้อค่ะ บ่แม่นตำมัน ปลาหมึกเด้อค่ะนี่เด้อยำค่ะยำ บ่แม่นน้ำปลาแดกแล้วค่ะ สีปลาหมึกออกค่ะปลาหมึกตกสีใส่ ปกติ อยู่เมืองไทย มักมะระนี่ บ่กินเลยค่ะ มากินเป็นอยู่นี่แหละค่ะมากินเป็นอยู่เกาหลีเนี่ยค่ะ อยู่เมืองไทยบ่แตะเลยค่ะ ผักหลายอย่าง อยู่เมืองไทยบ่เคยกิน มากินอยู่เกาหลี <laughs> ซุ่มหน้าขมๆอะค่ะซุ่มลิ้นฟ้าซุ่มอิหยังค่ะ อยู่เมืองไทยบ่กินหรอค่ะ บัดมาเกาหลีกินเสย เผ็ด อุ๊ยตายตายตาย กัดเข้าไปลึกบ่ได้มาค่ะ มันแข็ง ข้างในนี่มันแข็งไหมคะ กินได้แต่รอบนอก กัดเข้าไปข้างในก็สิเจอเม็ด แต่เม็ดมันก็ยังอ่อนๆอยู่ เบิ่งเอามาพิสูจน์ มีเม็ดนี่ข้างใน ทิ้ง เล็กสิหลุด น้ำช่ำๆน้ำไหลแห้งค่ะ คือบักแตงนี่แหละ น้ำไหลไหมคะ สิเว้าให้ฟังค่ะ บักเอื้อมบักเขือเล่นค่ะ บักเขือเล่นนี่เอาใส่ซื่อๆเลยค่ะ ผมมาบ่กิน ถ้าบ่จำเป็นอีหลีจะบ่กินนะคะ แต่ว่าถ้าใส่ส้มตำ ใส่ยำ ใส่อิหยังเสีย จะใส่เอารสชาติ ใส่แต่ว่าคันสิมากินจั่งซี้ ผมมาบ่กินนะคะ แต่บ่จำเป็นจะบ่กินนะคะ ปกติอะบ่ค่อยมักไหมคะ บ่ค่อยมักบักเขือเล่น เผ็ด อยากจะบอกว่าค่ะว่า เบิดเนี่ย ได้มา มีคนให้มาทั้งนั้นเลยค่ะ อันเนี้ยก็หมู่เอาให้นะคะ อันนี้ก็น้องเอามาให้นะคะ เขาไปตกปลาหมึก เขาไปตกปลาหมึกได้มาหลาย เขาก็เอามาฝาก มะเขือเล่นนี่ก็เขาเอาให้มา มีขึ้นฉ่ายนะคะ ปลูกเอาอยู่หน้าบ้าน <laughs> บางคนก็สิว่าเนาะ โอ้ย จั่งแม่นเฮ็ดคลิปบ่ลงทุนเนาะ <laughs> มีแต่ของคนให้มาทั้งนั้น <laughs> นี่แหละค่ะ บางคนน่ะ บ่มีไผให้อีหยังนั่นก็ควรพิจารณาเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เนาะค่ะ มีแต่คนเอาของมาให้ <laughs> มีคนเอานั่นอันนี้มาให้เนาะค่ะ มันบอกเขามีหมู่มีพวก <laughs> เขามีหยังเสียเขาก็ให้เขาคือเนาะ ยามเขามีหยังเขาก็มาฝากเฮาแม่นบ่ค่ะ ก็คือจั่งบ้านเฮาล่ะค่ะ คนไทยว่ะ อันผู้ลางคนมีหยังอัน เสี่ยงกินผู้เดียว บ่ให้หมู่ บ่เคยเอาหยังให้หมู่จักเทื่อ บัดยามของหมู่ บัดอยากได้ของหมู่จั่งซี้เนาะค่ะ ไผเขาสิไปเอาให้แม่นบ่ค่ะ คันเฮามีหยังเฮาให้เขา เขาก็ให้เฮา เขามีหยังเขาก็ให้เฮา แม่นบ่ค่ะ เรามีน้ำใจต่อเขาก่อนเด้ค่ะ อยากให้คนน่ะ มีน้ำใจต่อเฮา เฮาก็ต้องมีน้ำใจต่อเขานะคะ บ่แม่นว่าสิมา ไว้อยากได้แต่ของคน แบบนั้นก็บ่มีไผอยากเอาหยังให้เนาะค่ะ อันนี้พิจารณาเลยค่ะ เห็นดอกว่า <laughs> มาอยู่นี่ล่ะค่ะ เห็นมาอยู่เมืองนอกนี่ล่ะค่ะ บางคนก็อยากได้แต่ของกันเนาะ อยากได้แต่ของหมู่ บางของเจ้าของ แพง เอ้ย เขาก็แพงใส่ตัวเนาะ แม่นบ่ค่ะ แนวของเจ้าของแพงเนาะ ของเจ้าของแพงบ่ให้หมู่ หมู่มาสิให้เจ้าของ แม่นบ่ค่ะ โอ๊ย อิ่ม กินไปกินมาอิ่มแล้วค่ะ ออกมาบ่แม่นสายกินปานใดแล้วค่ะ เห็นผู้ใหญ่ๆจั่งซี้ ก็บ่ได้กินหลายขนาดนั้นเด้ค่ะ ใส่กินดูเอาค่ะ กินจิบกินแจบเอาเนาะค่ะ เบิ่งดูหมากอันนี้ ยังบ่เคิ่งหน่วยเลยค่ะ หน่วยใหญ่แฮง มันจะเคิ่ง มันจะเต็มกระเพาะมาแล้ว ยังบ่เคิ่งหน่วยเลย สิดันกินปลาหมึกให้มันเบิดก่อนค่ะ เสียดายปลาหมึก แม่ย่าค่ะ อันนี้ออกมาบ่ได้ปิดประตู ตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ นี่เห็นไหมคะ ประตูตรงนี้ของห้องนี้นะคะ แล้วก็ประตู ตรงที่งาแล้วเขามานะคะจะเป็นประตูออกข้างนอกนะคะ แต่ประตูห้องที่ออกมาอยู่นี่อยู่ตรงเนี้ยออกมาไม่ได้เปิด เออออกมาไม่ได้ปิดนะคะ เลยสิเห็นคนย่างเขาย่างออกนะคะ ไปนั่งกินอยู่โต๊ะกินข้าวกะ ทีวีค่ะเสียงทีวียาเบิงทีวี เสียงมันเข้า ก็เลยต้องเดินมาเนี่ย จบที่ห้องนี่แหละค่ะ ข้างนอกก็เริ่มหนาว เราจะไปนั่งกินข้างนอกลง ใส่เสื้อแขนยาวสีลายๆวันนี้ล่มมันเนี่ย เห็นมาหายามเกี่ยวข้าวบ้านเฮา จังสั่นล่ะค่ะลมวอยวอยหนาว บ่ได้นั่งบ่ได้แล้วค่ะ หนาวโพด ออกมาก็เลยมานั่งกิน ในห้อง ที่คับแคบสถานที่คับแคบ เหลืออีกสองตัวสู้ๆแต่ว่าอิ่มแล้วเด้ค่ะ บ่ได้หั่นบ่ได้หยังเลยค่ะยำเป็นตัวเลย โอ้ ตัวใหญ่แท้วะ อิ่มแล้วค่ะ กินหมดแล้ว ออกมากินเบิดแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังยังอยู่นะคะ กินไปเบิดบ่ถึงครึ่งก็แต่ก็เกือบครึ่งหนึ่งอยู่แล้วค่ะ มื้อนี้นะคะออกมาก็จะขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ หลายๆสำหรับคนที่เบิ่งออกมานะคะตั้งแต่ต้นคลิปจนมาถึงตรงนี้นะคะ อยู่เป็นหมู่กันนะคะก็อย่าลืมนะคะ ไผที่ยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็ไปกดให้ออกมาเนี่ยนะคะมีเทิง เพจนะคะ เพจก็เป็นชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube ออกมานี่แหละค่ะ ค่ะมื้อนี้ออกมาก็จะขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย